เมื่อต้องเผชิญกับคนที่คิดลบ ต้องเพิ่มพลังบวกให้มากๆ สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องการเหนี่ยวนำระหว่างเซลล์ ก็ขอให้นึกแค่ว่า คนคิดบวกจะมีการแสดงออกทางทวารทั้ง6ในทางบวก รวมไปถึงการจัดสิ่งแวดล้อมให้บวกตามความคิดไปด้วย คนอื่นๆที่เข้ามาเห็น ย่อมจะมีความรู้สึกบวกเกิดขึ้น เพราะบวก ดึงดูดบวก เขาจึงไม่คิดจะทำอะไรทางลบ เหตุผลเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ที่จะใช้วิเคราะห์ว่าทำไมคนคิดบวกจึงเป็นฝ่ายชนะ อย่างไรก็ตาม ต้องอย่าลืมว่า คุณไม่ได้คิดอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าฝ่ายตรงกันข้ามมีพลังความคิดที่สูงกว่า เขาก็สามารถเป็นฝ่ายเหนี่ยวนำได้ เช่น กรณีลูกค้าขโมยของ ถ้าเขาคิดมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วว่า วันนี้จะมาขโมยของ ขณะที่เขาก้าวเข้ามาในร้าน ความคิดลบของเขาจะมีพลังสูงกว่าความคิดบวกของคุณที่ส่งออกไป จนบางครั้ง คุณรู้สึกสังหรณ์ใจ และนี่คือคำตอบที่ว่าทำไมบางทีเราคิดบวก แต่ก็ยังถูกขโมยของ เช่นเดียวกับกรณีสามีนอกใจ ถ้าเขามีความคิดอย่างแรงกล้า ว่าจะทำเช่นนั้นมาก่อน ให้ภรรยาคิดบวกยังไงก็สู้ไม่ไหว แต่ถ้าภรรยาคิดบวก สู้ไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง เมื่อพลังลบของเขาอ่อนลง ภรรยาก็จะเป็นฝ่ายประสบชัยชนะ แต่ถ้ากำลังเผชิญกับคนที่คิดลบ ที่เขามีพลังมากกว่า วิธีเอาชนะก็คือ เติมพลังบวกจากคุณ ใส่เข้าไปในตัวเขาเรื่อยๆ เพื่อทำให้สภาพลบภายในตัวของเขา กลายเป็นกลางขึ้น ทุกวัน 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 ในที่สุด ชัยชนะก็จะตกเป็นของคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าพลังลบนั้นมากมายเหลือเกิน จนพลังบวกในตัวคุณสู้ไม่ไหวแน่ๆ เหมือนกับการพยายามที่จะเอาชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ แต่คุณให้ไปจนหมดแล้ว แต่ก็ยังเอาชนะไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น ควรปลีกตัวออกมาก่อน อย่าลืมว่ากิเลสของคนสามารถพองตัวได้ ตอนแรกๆอาจจะคิดว่าพลังบวกในตัวเราสามารถเอาชนะได้ แต่เมื่อทดลองดูแล้ว ปรากฏว่า บวกที่มีอยู่มันน้อยเกินไป เพราะพลังลบมันแบ่งตัวรวดเร็วยิ่งกว่าเชื้อโรคเสียอีก ถ้าปะทะกันคงทานไม่ไหว เผลอๆบวกที่เรามีอยู่ก็จะหมดและกลายเป็นลบไปเสียอีก ไม่เฉพาะเอาบวกไปปะทะลบ คนที่คิดลบ แม้ตัวคุณจะเป็นบวก เขาก็จะคิดลบต่อคุณ เช่น คนที่ชอบเอาเปรียบ ก็จะมองว่าคนอื่นเอาเปรียบเสมอ เพราะภาษาแห่งทวารหกของเขา ต้องมองผ่านรังสีออร่าแบบนั้นออกมา ก็เหมือนการใส่แว่นสีน้ำตาล จะมองเห็นโลกภายนอก เป็นสีนั้นไปหมด นี่คือกฎของธรรมชาติ ดังนั้น การต่อสู้กับคนคิดลบ นอกจากจะเอาบวกในตัวคุณ ส่งพลังไปสกัดลบในตัวคนอื่นแล้ว ต้องยอมรับด้วยว่า คนอื่นที่คุณกำลังช่วยอยู่ เขากลับมองคุณเป็นลบ พลังบวกในตัวคุณจะทนต่อสภาพนั้นได้นานแค่ไหน ถ้ารู้สึกว่าการเอาชนะความคิดลบของผู้อื่น เป็นสิ่งท้าทายมาก และเชื่อว่าพลังบวกในตัวคุณสามารถเอาชนะได้ นั่นคือสุดยอดของการคิดบวก และเป็นการตัดกรรมได้โดยสิ้นเชิง เพราะในทางพระพุทธศาสนาบอกว่า การที่ได้โคจรมาเจอคนคิดลบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สามี ภรรยา ลูก หรือคนอื่นๆ ล้วนเกิดจากกรรมเก่าแต่ปางก่อน ที่เราต่างเคยสร้างร่วมกันมา ถ้าคุณหนีก็ต้องหนีไปอีกหลายภพชาติ แต่ถ้าสู้จนชนะด้วยการคิดบวก กรรมนั้นก็จะหมดไป